อีสานบ้านเฮาครับ อีสานบ้านเฮา เอาเฮ็ดหยังไอ้นี่ นี่ ช่างนี่เฮ็ดหยังนี่
สับไอ้หยวกกล้วยครับ สับหยวกกล้วยใส่หมกหนู
หยวกกล้วยใส่หมกหนู
ครับ สิหมกหนู
ครับ หมกหนู
บ่แม่นหมูเด้อ หมูบ่กล้าซื้อ
โอ้ กินหนูแทน
กินหนูแทน
โอ้ ครับ ครับ โอ้ หยวกกล้วยนะครับ
หนูตัวน้อย ก็เลยได้ใส่หยวกกล้วยหลายๆ สิล่ะ
โอ้ ปาดโธ่ เอา หมกหยวกกล้วย ใส่หนูครับ มื้อนี้เมนูอีสานบ้านเฮาครับ
เอาหนู
ส่วนลุงยุทธ ใส่หนู มันเป็นใส่หนู ปาด หนูครับ บ่แม่นหมูเด้อครับ อันนี้ หนูอีหลีครับ
โอ้ มันหมูป่า
อีสานบ้านเฮาครับ หมกหนู เอา เดี๋ยวจังเบิ่งคลิปต่อไป ช่างต้อม ช่างต้อม สิฟักหนูให้มันแหลกๆ บ่ต้อม
ฟักตอนครับ
ฟักตอน อ๋อ
ตอนหมก หนูเนี่ย
โอ้ หนูเบิ่งแน่ โอ้ เบิ่งแน่ครับพี่น้องครับ โอ้ย หนู
อย่าว่าจำพอดเด้อ เห็นตัวมันใหญ่เลย หนู หนู หนู
นี่ดิ ลูกมันบ่ครับ คือมือเพื่อนบ้านมัน เพื่อนบ้านมันครับ
ขาวน้อย
โอ้ ทองขาวน้อยนะครับ เอาครับ ช่างต้อม 10 วินะครับ ทำได้ทุกอย่างครับ